วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาติดเครื่อง isuzu 4JB สายพานกัน ก็ดูสภาพเครื่องเอาแล้วกันโคตรสกปรกอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเครื่องสภาพแบบนี้เนี่ยผมจะสามารถติดได้หรือเปล่า ก็เครื่อง 4JB ตัวสายพานเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในรถบรรทุกซะส่วนใหญ่นะครับ หรือไม่ก็เป็นพวกเครื่องนำเข้าเข้ามา เครื่องตัวนี้เนี่ยลูกค้าเขาปลดประจำการนะครับ ก็เลยเอาเครื่องเนี่ยมาขายให้ผม อย่างแรกผมก็เริ่มหมุนหน้าเครื่องก็เลย ทีแรกเครื่องก็เหมือนจะหมุนขัดๆนะครับ แต่ก็หมุนได้รอบแล้ว ต่อมาก็ชักไม้วัดดูน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ ไม่มีเส้นเหล็กไม่มีน้ำเข้า ต่อมาผมก็มาต่อน้ำมันดีเซลเข้าปั๊มกัน เพื่อนๆก็ดูสภาพเครื่องเอาละกัน เจ้าของเก่าเนี่ยน่าจะเน้นใช้งานอย่างเดียว ไม่เคยบำรุงรักษาเครื่องเลย ที่เห็นหนาๆข้างๆเครื่องเนี่ยไม่ใช่ขี้ดินนะครับ แต่เป็นน้ำมันเครื่องเก่าเนี่ยก่อกันจนเป็นชั้นๆเลย หลังจากนั้นผมก็ทำการต่อแบตเข้าเครื่องนะครับ ผมก็เอาไฟบวกเนี่ยเข้าตู้ปั๊มแล้วก็เอาลบเข้าที่ตัวเครื่อง เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเครื่องจะสามารถสตาร์ทติดได้หรือเปล่า พอ สตาร์ทครั้งแรกเครื่องทำท่าเหมือนจะติดนะครับ แต่ก็ไม่ติด ผมก็เลยถอดแป๊บหัวฉีดเบอร์ 17 ทั้ง 4 เส้น แล้วก็ทำการสตาร์ทเครื่องดูว่ามีน้ำมันออกจากแป๊บหรือเปล่า พอ
เต็มหมดแล้ว
สรุปแล้วน้ำมันออกที่แป๊บหัวซี่แค่หัวเดียวนะครับ ผมก็เลยมาดูแป๊บที่ออกจากตูดปั๊มนะครับผลปรากฏว่าแป๊บตรงนี้เนี่ยไม่ได้ขัน ผมก็เลยทำการเอาประแจเบอร์ 17 เนี่ยขันแป๊บตรงตูดปั๊มเนี่ยเข้าไปทั้ง 3 แป๊บเลย หลังจากนั้นผมก็ทำการสตาร์ทเครื่องเพื่อดูว่าน้ำมันเนี่ยออกตรงแป๊บหัวฉีดหรือยัง ตอนนี้แป๊บหัวฉีดก็มีน้ำมันออกมาครบทุกหัวแล้ว หลังจากนั้นผมก็เอาประแจเบอร์ 17 เนี่ยขันแป๊บหัวฉีดใส่เข้าไป เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าเครื่องตัวนี้เนี่ยจะสามารถสตาร์ทติดได้หรือไม่ เล็กหน่อยครับ ติดไม่ครบตู้ปะเนี่ย เฮ้ยเครื่องตีด้วยวะบอลเปิดดิบอลไอ้อะ เล็กหน่อยเล็กหน่อย เอามือออกเอามือออกอัน เอามือออกข้างนี้ข้างนี้ ตีได้ปะ เล็กหน่อยเล็กหน่อยจะดับแล้ว เร่งทีเร่งทีแล้วเดี๋ยวก็ดับ สรุปเครื่องตัวนี้ก็สามารถติดได้อย่างง่ายดายแถมเครื่องไม่หลวมด้วย ถ้าเพื่อนๆสนใจเครื่องตัวนี้ผมขายให้ในราคาถูกๆ